รุ่นนี้นะคะพี่จะเป็นชุดเดรสนะคะ พี่เป็นเดรสผ้าไหมสลาฟนะ เนื้อผ้าค่ะพี่จะเบานะ ตัวนี้จะผ้า ลื่นเย็นใส่สบายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดนะ ไม่มีซับในนะคะ ผ้าดีมากๆตัวนี้นะคะ พี่งานจะเป็นขอบปกแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็กระดุมมุกตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลย แขนนะคะ พี่ใหญ่ใส่สบายไม่ต้องกลัวงานเป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้นะคะ พี่มีกระเป๋าล้วงค่ะ พี่ทั้งสองข้างนะคะ พี่กระเป๋าลึกใช้งานได้จริงนะคะ พี่ส่วนด้านหลังค่ะ พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยเป็นลายดอกเล็กๆนะ พี่แบบนี้นะคะ สวยมากๆ ตัวนี้รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 52 ความยาวชุด 45 นิ้วนะ แขนยาว 17 นิ้วค่ะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ ใส่สวยนะ เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่รุ่นนี้พิเศษนะคะ พี่ผ้าดีมากๆ ให้พี่แค่ 239 เท่านั้น เป็นผ้าไหมสลาฟอัดย่นนิดๆนะคะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่พูดเวลาพี่สั่งค่ะ พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะ พี่ไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วย เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ พี่พื้นนะจะเป็นสีขาวออกครีมครีมนะ และลายจะเป็นดอกไม้เล็ก ๆ นะคะ พี่เป็นสีเหลืองสลับชมพูสวยมากๆค่ะ ลายดอกเล็ก ๆ นะ ตัวนี้เรียกสีขาวนะคะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะ พื้นจะเป็นสีชมพูนะคะ พี่และลายดอกไม้เล็ก ๆ นะคะ พี่จะเป็นสีแบบบานเย็นออกแบบ แล้วก็มีดอกสีครีมสลับๆนะ สวยมากๆค่ะ พี่ตัวนี้นะเรียกสีชมพูนะคะ สีต่อไปนะพี่ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ พี่พื้นเป็นสีฟ้าและลายดอกไม้เล็ก ๆ จะเป็นสีเหลืองกับสี น้ำเงินนะคะ สีที่แม่ค้าเห็นเป็นแบบนี้นะลูกค้า ตัวนี้เรียกสีฟ้านะคะ พี่ให้พี่แค่239นะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ พื้นจะเป็นสีดำค่ะ และลายดอกไม้เล็กๆ จะเป็นสีชมพูอย่างนี้นะ ให้พี่แค่239เท่านั้น ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ รุ่นนี้เป็นชุดก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ รุ่นนี้เป็นชุดเดรสนะ พี่เป็นผ้าไหมสลาฟผ้าดีมากๆค่ะไหมสลาฟเนื้อเบานะ ลื่นเย็นใส่สบายค่ะ พี่ตัวนี้ให้พี่แค่239เท่านั้น ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะคะ พื้นจะเป็นชมพูนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ พี่ให้พี่แค่239เท่านั้น ผ้าดีมากๆค่ะ พี่ตัวนี้